สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โดยในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการเรียนวันนี้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสมุดคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่มาเรียนแล้วลืมสมุดไว้นะคะนักเรียนสามารถใช้เล่มใหม่ได้เลยนะคะและอาวุธชิ้นสุดท้ายเลยค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์เครื่องเขียนของเรานะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เตรียมนะคะเดี๋ยวคุณครูรอนักเรียนอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะให้นักเรียนเนี่ยวิ่งไปหยิบมาก่อนนะคะ ค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะเรื่องการคูณและการหาร เรื่องแรกเลยค่ะเด็กๆก็คือจะเป็นเรื่องการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนมากกว่า4หลัก ซึ่งเรื่องการคูณเนี่ยเด็กๆได้เรียนมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมทบทวนและเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะไปดูตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่1 2คูณ 21,203 2คูณ 21,203 เนี่ย เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณได้ก็คือ 21,203 เนี่ยบวกกัน2ครั้งก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราไปหาผลลัพธ์กันเลยวิธีการหาผลลัพธ์คุณครูจะขอใช้การบวกในแนวตั้ง หลักการบวกเราก็จะเริ่มจากการบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะเราก็เริ่มบวกกันเลย3บวก3ได้6เราก็จะใส่6ในหลักหน่วยจากนั้นเราก็จะบวกหลักถัดไปทางซ้ายมือค่ะ0บวก0เท่ากับ0จากนั้นบวกหลักถัดไปในหลักทางซ้ายมืออีกก็คือหลักร้อย2บวก2มีค่าเท่ากับ4หลักถัดไปทางซ้ายมืออีกค่ะ1บวก1ได้2เด็กๆก็เขียนให้ตรงหลักนะคะเขียนให้ตรงหลักพันต่อไปหลักสุดท้ายแล้วค่ะในหลักหมื่น2บวก2มีค่าเท่ากับ4การบวกแบบนี้นะคะก็คือการบวกแบบไม่มีทดก็คือผลลัพธ์ที่ได้ในแต่ละหลักเนี่ยไม่เกิน10นะคะ คราวนี้หลังจากที่เราเนี่ย หาผลบวกเนี่ยแบบการบวกแล้วเราสามารถหาด้วยวิธีการคูณได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยคุณครูจะใช้การคูณในแนวตั้ง การคูณในแนวตั้งเนี่ยคุณครูจะนำตัวมากอยู่ด้านบน เพราะว่าหนึ่งเลยเราสะดวก กับการที่เราจะคูณลดการผิดพลาดได้นะคะ การคูณในแนวตั้ง วิธีการคูณเราก็จะนำ2ที่เป็นตัวคูณไปคูณกับ3ที่เป็นตัวตั้งในหลักหน่วยค่ะ2คูณ3มีค่าเท่ากับ6เราก็จะใส่เลข6จากนั้นนำ2ที่เป็นตัวคูณไปคูณกับ0ที่เป็นตัวตั้งในหลัก10 2คูณ0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ จำนวนใดๆที่คูณ0แล้วจะมีค่าเท่ากับ0เราก็ใส่0ในหลัก10จากนั้นเราคูณหลักถัดไปทางซ้ายมืออีกค่ะ2คูณ2มีค่าเท่ากับ4เราก็จะใส่เลข4ไว้จากนั้นเรานำ2ไปคูณกับตัวตั้งในหลักพัน2คูณ1ได้2จากนั้นหลักสุดท้ายแล้วค่ะเรานำ2ที่เป็นตัวคูณนะคะไปคูณกับ2ที่เป็นตัวตั้งในหลักหมื่น2คูณ2ได้4เราก็ใส่4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 42,406 นักเรียนจะสังเกตได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกและผลลัพธ์ที่ได้จากการตั้งคูณนะคะมีค่าเท่ากันดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า2คูณ 21,203 เท่ากับ 42,406 นะคะ ผ่านไปแล้วตัวอย่างที่1เราไปดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างที่2 3คูณ 31,412 3คูณ 31,412 เนี่ยเราสามารถเขียนในรูปการบวกได้นะคะก็คือ 31,412 บวกกัน3ครั้งก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ ไปค่ะเราไป ตั้งบวกกันเลยมา เราก็จะบวกในแนวตั้งนะคะ การตั้งบวกแบบนี้ก็คือการบวกหลายจำนวน วิธีการบวกนะคะเหมือนเดิมเลยลูก ก็คือเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน2บวก2บวก2ได้6เราก็จะใส่6ในหลักหน่วยจากนั้นบวกหลักถัดไปทางซ้ายมืออีกค่ะ1บวก1บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3เราก็จะใส่3ไว้ในหลัก10จากนั้นบวกหลักถัดไปทางซ้ายมือก็คือหลักร้อย4บวก4บวก4เลขเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมคะเราก็นำ4กับ4มาบวกกันก่อนค่ะ4บวก4ได้8จากนั้นบวกอีก4 8บวก4ได้12เราจะใส่แค่2แล้วทด1ในหลักถัดไปนะคะ1ตัวเนี่ยเราจะใส่แค่1ช่องเนี่ยเราจะใส่ได้แค่เลขโดดได้1ตัวนะคะเราจะไม่สามารถใส่ได้2ตัวนะลูกนะถ้าเกิน10เราจะทดในหลักถัดไป ไปต่อค่ะ ในหลักอะไร หลักพัน1บวก1บวก1ได้3เด็กๆอย่าลืมบวกที่ทดนะ3บวก1มีค่าเท่ากับ4เราก็จะใส่4ไว้หลักสุดท้าย3บวก3บวก3ได้9เราก็จะใส่9ในหลักหมื่นค่ะ เช่นเดียวกัน นอกจากหาผลลัพธ์ด้วยวิธีการบวกแล้ว เราก็สามารถหาผลลัพธ์ด้วยการตั้งคูณได้ค่ะ โดยครูจะตั้งคูณแบบนี้นะคะ จากนั้นไปค่ะ ไปเริ่มคูณกันเลย เราก็จะนำ3ที่เป็นตัวคูณเนี่ยไปคูณกับ2ที่เป็นตัวตั้งในหลักหน่วย3คูณ2ได้6เราก็จะใส่6ไว้ จากนั้นไปต่อนำ3ที่เป็นตัวคูณไปคูณกับ1ที่เป็นตัวตั้งในหลัก10 3คูณ1ได้3จากนั้นเราจะนำ3เหมือนเดิมเลยลูก เหมือนเรานำ3เนี่ยไปคูณกระจายทุกๆตัวเลย โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน3คูณ4ได้12ใส่2ทด1ในหลักถัดไปใช่ไหมคะ อย่าลืมนะ1ช่องใส่ได้1ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ3คูณ1ได้3อย่าลืมบวกที่ทดนะ3บวกอีก1ได้4แล้วก็ใส่4ให้ตรงหลักเลยในหลักพัน จากนั้นหลักสุดท้ายแล้วค่ะ3คูณ3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9เราก็ใส่9ลงไปเลย ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่า3คูณ31,412 เท่ากับ 94,236 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เลขเริ่มมากขึ้นแล้ว ถ้าเรายังใช้การคูณโดยวิธีการบวกอยู่นะคะ ก็ยังได้เหมือนเดิม แต่โอกาสผิดพลาดก็จะทำไมคะ มากขึ้น ไปดูตัวอย่างที่3ค่ะ ตัวอย่างที่3จงหาผลคูณของ4คูณ61,723ข้อนี้นะคะ คุณครูไม่ขอหาผลคูณด้วยการบวกแล้วนะคะ คุณครูว่าคุณครูน่าจะคูณผิดแน่ๆเลยค่ะ ดังนั้นคุณครูจะคูณในแนวตั้ง โดยคุณครูจะตั้งแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มคูณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็นำ4ที่เป็นตัวคูณเนี่ยไปคูณกับ3ที่เป็นตัวตั้ง โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน4คูณ3ได้12เราก็จะใส่2ทด1จากนั้นคูณในหลักถัดไปค่ะ4คูณ2ได้8อย่าลืมบวกตัวที่ทด8บวก1ได้9เราก็จะเขียน9ไว้ จากนั้นคูณในหลักถัดไปอีกค่ะ4คูณ7 4 7เท่าไหร่นะ4 7 28ใส่8ทด2จากนั้นเราก็นำ4ไปคูณในหลักถัดไปอีกนะคะ4คูณ1ได้4บวกตัวที่ทดอีก2เป็น6จากนั้นหลักสุดท้ายแล้วค่ะนำ4ไปคูณ6 4คูณ6ได้24คราวนี้24เนี่ยเราคูณหลักสุดท้ายแล้วเราก็สามารถเขียน24ได้เลยโดยที่ไม่ต้องทดนะคะ เราก็เลยสรุปได้ว่าดังนั้น4คูณ61,723 เท่ากับ 20,000 ขอโทษค่ะ 435,892 นะคะ สงสัยคุณครูจะตื่นเต้นก็เลยพูดผิดบ้าง ไปต่อนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกัน เพิ่มความเข้าใจให้เด็กๆนะคะ ตัวอย่างที่ 4 จงหาผลคูณของ 435,128 คูณ 7 เราก็จะหาผลคูณในแนวตั้งนะคะ เหมือนเดิมค่ะนำตัวคูณไปคูณตัวตั้งในหลักหน่วย 7 คูณ 8 ได้ 56 ใส่ 6 ทด 5 จากนั้นคูณหลักถัดไปทางซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็น 7 คูณ 2 ได้ 14 อย่าลืมบวกตัวที่ทดนะ 14 บวก 5 ได้ 19 เราก็จะใส่ 9 ทดอีก 1 ในหลักถัดไป เราก็คูณในหลักถัดไปอีกค่ะ 7 คูณ 1 ได้ 7 บวกที่ทดอีก 1 เป็น 8 เราก็นำ 7 ไปคูณหลักถัดไปค่ะ ตอนนี้ถึงหลักพันแล้วนะ 7 คูณ 5 ได้ 35 เราก็จะใส่ 5 ทด 3 ต่อไปเราก็นำ 7 ไปคูณหลักถัดไปก็คือ 7 คูณ 3 7 คูณ 3 ได้ 21 บวกที่ทดอีก 3 21 บวก 3 ได้ 24 เราก็จะใส่ 4 ทด 2 หลักสุดท้ายแล้วค่ะในหลักแสน 4 คูณ 7 7 คูณ 4 ได้ 28 บวกที่ทดอีก 2 ก็กลายเป็น 30 เราก็จะใส่ 30 ไปเลย เพราะว่าเป็นจำนวนสุดท้ายที่เราคูณแล้วใช่ไหมคะ ทำให้เราเนี่ยสรุปได้ว่า 435,128 คูณ 7 เท่ากับ 3,045,896 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราดูตัวอย่างการคูณของจำนวน 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลักไปแล้ว 4 ตัวอย่าง นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นไหมคะ วิธีการคูณไม่ต่างกับการคูณของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เลยนะคะ แค่เราเพิ่มจำนวนหลักเข้าไป คราวนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะว่า 4 ตัวอย่างที่เราได้เรียนมาเนี่ยนักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเถอะ เด็กๆนะคะ สามารถทำในสมุดคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ หรือถ้าเด็กๆเนี่ยไม่อยากดูจากในเว็บไซต์นะคะ เด็กๆสามารถเปิดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า 109 ได้ นะคะ แล้วก็นักเรียนก็สามารถทำ2ข้อได้เลย โดยแสดงวิธีทำโดยนักเรียนเนี่ยไม่ต้องเขียนการสมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้านักเรียนเขียนนักเรียนอาจจะงงได้ ตอนนี้เราตั้งคูณให้คล่องก่อนนะคะ คูณในแนวตั้งให้คล่องก่อน นักเรียนอย่าลืมใส่ตัวที่ทดนะคะ ค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทำเสร็จแล้ว1ข้อไหมหรือว่ากำลังทำอยู่ ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับที่นักเรียนนะคะ กำลังทำอยู่ก็ทำไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ววันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยก็สามารถรอดูเฉลยได้ในช่วงเย็นนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ คุณครูจะขึ้นเว็บไซต์ให้นักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการคูณและการหาร เรื่องแรกเลยการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนที่มากกว่า4หลักนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ค่ะ ขอให้นักเรียน มีความสุขและก็ตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียนค่ะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย